วันนี้พี่เลี้ยงข้าวให้นะเออไม่ต้องไม่เป็นไรครับพี่ ผมเกรงใจครับ เกรงใจ ต้องพูดภาษาเกาหลีว่ายังไง สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมสอนคำบอกเกรงใจนะครับ คนที่รู้จักกันไม่ค่อยสนิทกัน ก็มันใช้เกรงใจบ่อยๆ ใช่ไหมครับ ก็ที่เกาหลีก็เหมือนกันนะครับ เกรงใจที่แปลตรงๆว่า 부담스럽다 부담스럽다 นะครับ แล้วถ้าอยากพูดคำสุภาพกว่า 부담스러워요 부담스러워요 แล้วสุภาพที่สุด 부담스럽습니다 부담스럽습니다 ร้อยก็ต้องคุยกับคนอื่นก็เขาบอกว่า ผมเลี้ยงข้าวให้นะ 내가 오늘 밥 살게요. 내가 오늘 밥 살게요. 어, ไม่เป็นไรไม่เป็นไร 어, 괜찮아요. 괜찮아요. เกรงใจผมเกรงใจครับ 부담스러워요. 부담스러워요 นะครับ 괜찮아요. 부담스러워요. 괜찮아요. 부담스러워요 นะครับ ครับจบแล้วนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ สู้ๆ บ๊ายบาย.